ารรักษาด้วย Ultrasound Therapy เป็นการรักษาหนึ่งที่ช่วยออฟฟิศซินโดรมนะคะ ซึ่งจะช่วยลดอาการอักเสบ ลดอาการปวดบวม หรือเร่งการกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตได้ดีนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันในช่วงไขข้อสงสัยใส่ใจสุขภาพไปด้วยกันในหัวข้อเรื่อง ประโยชน์และการรักษาด้วยการใช้คลื่นความร้อนค่ะ
นอกจากการกินยาแล้วนั้น การรักษาทางกายภาพเพื่อลดอาการปวดก็เป็นสิ่งจำเป็นนะคะสำหรับคนที่มีอาการปวดเพียงเล็กน้อย การรักษาโดยใช้ความร้อนตื้น อย่างเช่น การวางผ้าร้อนนั้นก็เป็นส่วนช่วยได้ค่ะ แต่ถ้าสำหรับคนที่มีอาการปวดมาก ปวดเรื้อรัง ปวดมานานแบบนี้นะคะ เราก็จะแนะนำเป็นการรักษาโดยใช้คลื่นความถี่สูงหรือเครื่องอัลตราซาวด์นะคะ ซึ่งจะลงลึกถึงชั้นเนื้อเยื่อถึงชั้นกล้ามเนื้อได้มากกว่าความร้อนตื้นค่ะ ถ้าพูดให้เข้าใจง่าย ๆนะคะ การรักษาด้วย Ultrasound Therapy เป็นการรักษาหนึ่งที่ช่วยการรักษาโรคของออฟฟิศซินโดรมนะคะ ซึ่งจะช่วยลดอาการอักเสบ ลดอาการปวดบวม หรือเร่งการกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตได้ดีนะคะ แล้วอัลตราซาวด์นี้นะคะ ก็จะมีข้อห้ามข้อควรระวังในผู้ป่วยบางประเภทค่ะ อย่างเช่น ผู้ป่วยเป็นมะเร็งระยะลุกลาม หรือผู้ป่วยที่เลือดออกง่าย หรือผู้ป่วยที่มีอาการตั้งครรภ์อยู่ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วก่อนจะเข้ารับการรักษาควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญจะดีที่สุดค่ะ หรือเข้ามาพบกับพี่ปอยนักกายภาพคนสวยเพื่อรับคำปรึกษาได้เลย ช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะ สามารถดูที่แคปชั่นได้เลย วันนี้มิ้นกับพี่ปอยขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย